เพียงชั่วข้ามคืนโอเดสซาว่างวาบราวกับสมรภูมิที่ถูกเปิดฉาก จากบูคาเรสต์ถึงเบอร์ลินศูนย์บัญชาการต่างพร้อมใจกันเปิดสัญญาณเตือน แต่สิ่งที่ทำให้กองทัพหวั่นวิตกไม่ได้อยู่ในแรงระเบิดนั้น ทำไมเรือไร้นามเพียงลำเดียวระเบิดที่โอเดสซาถึงทำให้เนโตต้องเรียกประชุมด่วนตอนตีสอง และเหตุใดเพียงคำปราศัยยาว ยี่สิบ นาทีของผู้นำคนหนึ่ง จึงเปลี่ยนความเร็วของการลำเลียงอาวุธทั้งภูมิภาคได้ทันที หากนี่เป็นอุบัติเหตุเรื่องราวคงจบไปแล้ว แต่ทุกสัญญาณบ่งชี้ว่านี่คือกระสุนนัดแรกของรอบการโจมตีใหม่ เรือลำหนึ่ง ทรี โอ ซี นู ซี ที เอช บี เอ ปิดระบบระบุตำแหน่งระเบิดที่ท่าเรือโอเดสซาใต้ เปลวไฟสูงหลายร้อยเมตรพื้นที่ทั้งหมดถูกปิดล้อมภายในไม่กี่นาทีแรก ภาพความร้อนเผยอุณหภูมิพุ่งขึ้นทันทีราวกับคลังอาวุธถูกจุดชนวน โรงแรมที่อยู่ห่างออกไป หกสิบ กิโลเมตร ซึ่งถูกลือว่าเป็นจุดรวมกำลังต่างชาติ ถูกลบหายไปด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ไม่มีเสียงเตือนภัย ไม่มีเวลาหลบ อาคารถล่มลงในไม่กี่วินาที คลังเชื้อเพลิงสองแห่งชานเมืองก็ลุกไหม้เกือบจะพร้อมกัน ทำให้ท้องฟ้าฝั่งใต้แดงฉานไปทั้งแนว สามจุดระเบิด สามตำแหน่งภายใน ห้าสิบสาม นาที การระเบิดหนึ่งครั้งอาจเป็นความผิดพลาด สองครั้งคือความผิดปกติ แต่สามครั้งติดต่อกันถูกเวลาถูกตำแหน่ง นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกต่อไป ใครกันแน่ที่เป็นผู้เริ่มต้นการโจมตีชุดนี้ และเป้าหมายสุดท้ายคืออะไร เพียงชั่วข้ามคืนโอเดสซาว่างวาบราวกับสมรภูมิที่ถูกเปิดฉาก จากบูคาเรสต์ถึงเบอร์ลินศูนย์บัญชาการต่างพร้อมใจกันเปิดสัญญาณเตือน แต่สิ่งที่ทำให้กองทัพหวั่นวิตกไม่ได้อยู่ในแรงระเบิดนั้น ทำไมเรือไร้นามเพียงลำเดียวระเบิดที่โอเดสซาถึงทำให้เนโตต้องเรียกประชุมด่วนตอนตีสอง และเหตุใดเพียงคำปราศัยยาว ยี่สิบ นาทีของผู้นำคนหนึ่ง จึงเปลี่ยนความเร็วของการลำเลียงอาวุธทั้งภูมิภาคได้ทันที หากนี่เป็นอุบัติเหตุเรื่องราวคงจบไปแล้ว แต่ทุกสัญญาณบ่งชี้ว่านี่คือกระสุนนัดแรกของรอบการโจมตีใหม่ เรือลำหนึ่ง ทรี โอ ซี นู ซี ที เอช บี เอ ปิดระบบระบุตำแหน่งระเบิดที่ท่าเรือโอเดสซาใต้ เปลวไฟสูงหลายร้อยเมตรพื้นที่ทั้งหมดถูกปิดล้อมภายในไม่กี่นาทีแรก ภาพความร้อนเผยอุณหภูมิพุ่งขึ้นทันทีราวกับคลังอาวุธถูกจุดชนวน โรงแรมที่อยู่ห่างออกไป หกสิบ กิโลเมตร ซึ่งถูกลือว่าเป็นจุดรวมกำลังต่างชาติ ถูกลบหายไปด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ไม่มีเสียงเตือนภัย ไม่มีเวลาหลบ อาคารถล่มลงในไม่กี่วินาที คลังเชื้อเพลิงสองแห่งชานเมืองก็ลุกไหม้เกือบจะพร้อมกัน ทำให้ท้องฟ้าฝั่งใต้แดงฉานไปทั้งแนว สามจุดระเบิด สามตำแหน่งภายใน ห้าสิบสาม นาที การระเบิดหนึ่งครั้งอาจเป็นความผิดพลาด สองครั้งคือความผิดปกติ แต่สามครั้งติดต่อกันถูกเวลาถูกตำแหน่ง นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกต่อไป ใครกันแน่ที่เป็นผู้เริ่มต้นการโจมตีชุดนี้ และเป้าหมายสุดท้ายคืออะไร ชั้นกลาง สมรภูมิกีฬาการทูต ขณะที่แผนที่ยุทธการในโอเดสซายังคงเปลี่ยนสีอย่างต่อเนื่องที่นครหลวงของหลายประเทศ แผนที่อีกแบบก็ถูกเปิดขึ้น แผนที่การทูตประมาณ สี่สิบห้า นาที หลังจากเสียงระเบิดลูกแรกสายด่วน สามสายถูกเปิดขึ้นเกือบพร้อมกันจากเคียฟโทรไปยังบรัสเซลส์ จากมอสโกส่งสัญญาณผ่านอังการา และจากวอชิงตันติดต่อโดยตรงถึงคณะที่ปรึกษาเนโตในยุโรปตะวันออก ไม่มีฝ่ายใดพูดชัดเจนว่ามีอะไรเกิดขึ้น แต่การเลือกโทรหาใคร และโทรเมื่อเวลาใดได้บอกทุกอย่างแล้วว่า ค่ำคืนแห่งโอเดสซาไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่มันคือหนึ่งจังหวะบนกระดานหมากเสียงวิเคราะห์หนักแน่นเอ่ยว่า ในสนามรบกระสุนคือสิ่งที่ส่งเสียง แต่ในการทูตความเงียบนั่นแหละคือเสียงที่ดังที่สุด คลื่นลูกที่หนึ่งชิงความได้เปรียบในการอธิบายเหตุการณ์ภายในชั่วโมงแรกเรื่องราวสามแบบถูกเผยแพร่ ยูเครนเรียกเหตุการณ์นี้ว่าการก่อการร้าย เอ็น เอช เอ็ม ทำให้เส้นทางทะเลเป็นอัมพาต รัสเซียบรรยายว่าเป็นการตอบโต้ทางเทคนิคที่แม่นยำต่อเป้าหมายทางทหารต่างชาติ ชาติตะวันตกเลี่ยงไม่ให้ความเห็นใช้เพียงคำกำกวมว่าเหตุการณ์ที่น่ากังวลในภูมิภาคทะเลดำ สามเรื่อง สามเป้าหมาย ผู้ใดควบคุมวิธีที่โลกตีความเหตุระเบิด ผู้นั้นควบคุมทิศทางการตอบโต้ คลื่นลูกที่สอง ความสั่นสะเทือนภายในพันธมิตรเข้าสู่ชั่วโมงที่สามแผนที่การทูตเริ่มมีจุดกระพริบเพิ่มขึ้น โรมาเนียร้องขอการสอบสวน เพราะเส้นทางส่งของตนได้รับผลกระทบโดยตรง ตุรกีเพิ่มระดับเตือนภัยในช่องแคบบอสฟอรัสอย่างเงียบๆ บัลแกเรียหยุดการเดินเรือพลเรือนผ่านพื้นที่เสี่ยง ไม่มีฝ่ายใดต้องการให้สถานการณ์บานปลาย แต่ก็ไม่มีฝ่ายใดต้องการแสดงความอ่อนสระแอ ความลังเลนี้ได้สร้างเขตสีเทาทางการทูตที่ซึ่งทุกการตัดสินใจอาจนำไปสู่การหมุนวนครั้งใหม่ของความตึงเครียด คลื่นลูกที่สามถอดรหัสข้อความที่แท้จริงของการโจมตี เจ้าหน้าที่เนโตรายหนึ่งซึ่งไม่เปิดเผยชื่อถูกอ้างคำพูดในที่ประชุมลับว่า สามเป้าหมาย สามข้อความ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุระเบิดต้องการบอกอะไรบางอย่าง และพวกเขาไม่ได้บอกด้วยคำพูด การประเมินชี้ถึงสามในสำคัญ คำเตือนส่งสัญญาณว่าเส้นทางลำเลียงทางทะเลพร้อมถูกตัดเมื่อใดก็ได้ ทดสอบปฏิกิริยาดูว่าเนโตจะตอบสนองเร็วช้าแรงอ่อนเพียงใด ปรับดุลอำนาจปูทางสู่ปฏิบัติการขนาดใหญ่ภายในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า โอเดสซาจากแค่การระเบิดครั้งหนึ่งได้กลายเป็นบททดสอบของเครือข่ายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งหมด ในชั้นกลางนี้สงครามไม่ได้อยู่ในขีปนาวุธแต่อยู่ในวิธีที่แต่ละประเทศมองตากันผ่านจอประชุมลับ ชั้นอำนาจเร้นลับ เบื้องหลังที่ไม่ถูกเปิดเผย หากชั้นผิวคือสมรภูมิกลางคืน และชั้นกลางคือสนามการทูต ก็ชั้นสุดท้ายนี้ อำนาจเร้นลับ คือที่ที่การเดินหมากจริงๆถูกกำหนด และนี่คือสิ่งที่รายงานข่าวกระแสหลักแทบไม่เคยแตะต้อง สื่อมวลชนมักพูดเพียงว่า มีเรือลำหนึ่งระเบิด แต่ในรายงานลับที่ไม่เปิดเผยต่อสาธารณะคำถามสำคัญ ไม่ใช่มันระเบิดที่ไหน แต่คือเรือลำนั้นอยู่ในเครือข่ายใด ในทะเลดำมีสองระบบขนส่งลับที่ดำเนินการคู่ขนานกันมาหลายปี ทั้งหมดอยู่ในความมืด หนึ่ง เส้นทางลำเลียงที่ไม่เป็นทางการของเนโต เรือมักชักธงของประเทศที่สามเพื่อลดความสงสัย ระบบระบุตำแหน่ง เอ ไอ เอส ถูกปิดหลายชั่วโมงก่อนเข้าเทียบท่า เทียบท่าเฉพาะช่วงรุ่งสางช่วงเวลาที่ดาวเทียมสอดแนมทำงานได้ยากที่สุด สอง เส้นทางขนส่งที่สหรัฐหนุนหลังโดยอ้อม ลำเลียงอุปกรณ์อ่อนไหว ซึ่งไม่อยู่ในรายการประกาศทางการ เอกสารสินค้าถูกลงว่าสินค้าเชิงพาณิชย์ แต่ทั้งน้ำหนักและความถี่กลับบอกอีกอย่าง ทั้งสองเส้นนี้ไม่เคยปรากฏบนแผนที่เดินเรือปกติ แต่กลับถูกจับตาโดยหน่วยข่าวกรองหลายชาติ ตั้งแต่ยุโรปตะวันออกตะวันออกกลาง ไปจนถึงรัสเซีย เสียงวิเคราะห์เคร่งขรึมกล่าวว่า เรือไร้ชื่อที่ระเบิดตรงท่าเรือ ซึ่งเป็นจุดรับอุปกรณ์ทางทหาร โดยเฉพาะไม่มีอะไรที่เรียกว่าไร้ชื่อทั้งนั้น การระเบิดไม่ได้ทำลายเพียงเรือขนส่งหนึ่งลำ แต่มันเผาทำลายทั้งเส้นทางลำเลียงลับที่หลายกองกำลังในภูมิภาคพึ่งพามาหลายเดือน และสิ่งที่น่าสังเกตที่สุด สิ่งที่สื่อมวลชนไม่เคยกล่าวถึง ภายใน หก ชั่วโมงหลังเหตุระเบิด สามประเทศสมาชิกเนโตได้ปรับตารางเดินเรืออย่างเงียบๆ ยกเลิกเส้นทางเทียบท่าตอนกลางคืน เปลี่ยนช่องทางเดินเรือ เพิ่มมาตรการตรวจสอบสินค้าที่ระบุว่าพลเรือน และระงับเรือชักธงแปลกหน้าทั้งหมดจากพื้นที่ลับระดับสูง นี่คือการเคลื่อนไหวที่หาได้ยากยิ่ง และมักเกิดขึ้นเฉพาะเมื่อพวกเขาได้รับข่าวกรองระดับแดง สัญญาณว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกำลังโจมตีเครือข่ายที่พวกเขาไม่อยากยอมรับว่ามันมีอยู่จริง ในชั้นอำนาจเร้นลับสงครามไม่ได้อยู่ในเสียงระเบิด แต่คือข้อมูลที่ถูกลบเส้นทางเดินเรือที่หายไปจากแผนที่และการประชุมที่ไม่มีบันทึกการประชุม สรุปทั้งสามชั้น รูปทรงของสมรภูมิใหม่ เมื่อเชื่อมทั้งสามชั้นเข้าด้วยกันชั้นผิว ชั้นกลาง และชั้นอำนาจเร้นลับ แผนที่สงครามที่แท้จริงก็ปรากฏขึ้นในรูปแบบที่ต่างไปอย่างสิ้นเชิง รายงานข่าวพูดถึงค่ำคืนโอเดสซาเหมือนเป็นเพียงสามเหตุระเบิดที่แยกจากกัน แต่เมื่อวางมันลงดังวีทรีในทั้งสามชั้น ความจริงหนึ่งก็ปรากฏชัด นี่ไม่ใช่การก่อวินาศกรรมธรรมดา นี่คือการจัดระเบียบสมรภูมิใหม่ ชั้นที่หนึ่ง สมรภูมิบนผิวหน้า สามเป้าหมายที่ถูกโจมตีทำให้สามเส้นเลือดหลัก เชื้อเพลิงเส้นทางทะเลกำลังพล ถูกทำให้เป็นอัมพาต ผลกระทบโดยตรงคือ เส้นทางลำเลียงต้องเบี่ยงทิศ จังหวะปฏิบัติการทางทหารทั้งภูมิภาคสะดุดลง โอเดสซาจากท่าเรือยุทธศาสตร์กลายเป็นจุดติดขัด นี่คือการฟันครั้งแรกเพื่อทำให้ความสามารถในการทำสงครามสั่นคลอน ชั้นที่สอง สนามการทูต สี่สิบห้า นาทีหลังการระเบิดโลกเริ่มเข้าสู่การแย่งชิงสิทธิ์ในการตีความเหตุการณ์ สามเรื่องราว สามจุดยืน สามความหวั่นวิตก เมื่อพันธมิตรเริ่มสั่นไหวแต่ละประเทศต้องถามตนเองว่า ค่ำคืนโอเดสซาคือคำเตือนสำหรับใคร และเป้าหมายต่อไปคือใคร เขตสีเทาทางการทูตขยายตัว และทำให้ทุกก้าวต่อไปเต็มไปด้วยความเสี่ยงมากขึ้นหลายเท่า ชั้นที่สาม อำนาจเร้นลับ นี่คือชั้นที่ชิ้นส่วนลับเชื่อมเข้ากับภาพใหญ่ทั้งหมด เรือที่ระเบิดไม่ใช่เรือขนส่งธรรมดา มันตั้งอยู่พอดีกับจุดเชื่อมของสองเครือข่ายลำเลียงลับ สิ่งที่มีเพียงหน่วยข่าวกรองระดับสูงเท่านั้นที่รู้ เมื่อทางเดินลำเลียงใต้ดินถูกเผาทำลายเนโตก็รีบปรับตารางการเดินเรือทันที แม้เป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแต่ก็เผยให้เห็นสิ่งที่พวกเขาไม่พูดออกมา เครือข่ายของพวกเขาได้ถูกมองเห็นและถูกแตะต้องแล้ว เมื่อทั้งสามชั้นตัดกัน สมรภูมิใหม่ได้ก่อรูปขึ้น เมื่อนำมารวมกันทั้งสามชั้นเผยให้เห็นภาพที่ใหญ่กว่า การโจมตีอย่างแม่นยำต่อเส้นเลือดลำเลียง คลื่นความปั่นป่วนทางการทูตที่ลามไปทั้งภูมิภาค สัญญาณเตือนที่ส่งถึงเครือข่ายซึ่งทำงานในความมืด สมรภูมิใหม่ไม่ได้ปรากฏบนแผนที่สาธารณะ แต่มันอยู่ในวิธีที่แต่ละประเทศปรับเปลี่ยน แม้เพียงรายละเอียดเล็กน้อยที่สุด เสียงวิเคราะห์ลดต่ำลง สงครามสมัยใหม่ไม่เริ่มต้นด้วยคำประกาศ แต่มันเริ่มต้นจากความสั่นไหวในสถานที่ที่ควรเงียบที่สุด โอเดสซาคือความสั่นไหวนั้น ชิ้นส่วนแรกของการเปลี่ยนแปลงยาวนานที่กำลัง สมรภูมิสงครามข้อมูลข่าวสาร ทำไมแต่ละฝ่ายถึงเล่าเรื่องไม่เหมือนกัน เมื่อกลุ่มควันเหนือโอเดสซายังไม่ทันจางหายสมรภูมิใหม่ ก็เปิดฉากขึ้น สงครามข้อมูล ไม่มีเสียงระเบิดแต่พลังทำลายกลับแพร่กระจายไกลกว่าขีปนาวุธทุกลูก เพียงไม่กี่ชั่วโมงแรกสื่อแบ่งแยกออกเป็นสองขั้วแต่ละขั้วสร้างเรื่องราวของตนขึ้นมาอย่างชัดเจน ฝ่าย เอ เลือกลดความรุนแรงของเหตุการณ์ อุบัติเหตุเรือบรรทุกสินค้า ยังไม่ยืนยันว่ามีส่วนเกี่ยวข้องทางทหาร ท่าเรือยังดำเนินงานตามปกติ เป้าหมายชัดเจน ทำให้ประชาชนสงบ หลีกเลี่ยงความปั่นป่วนทางเศรษฐกิจ และความ ที ไอ เอ็น จี ที่สุดคือไม่ดีคนแดน เอช ไอ เอช เอส เอ็น เอช ที นี่ โค พี เอช ไอ ลอทิน ไฮ ยู ซี เอ เอ็ม ที ซี เอ็น ดี ซี เอช แอล เอ็น วี เอ บี ที ดี ยู คอม ความ เอ็น ดี เอ็น เอช คือเวลาทอง และเวลาเป็นเชื้อเพลิงของการเมือง ฝ่าย บี กลับขยายความรุนแรงของเหตุการณ์ เครือข่ายลำเลียงถูกโจมตี วงจรการโจมตีระลอกใหม่กำลังเปิดฉาก ความมั่นคงทะเลดำเปลี่ยนไปอย่างถาวร นี่คือวิธีการส่งสัญญาณกดดัน เพิ่มระดับภัยคุกคาม บีบให้พันธมิตร เร่งส่งความช่วยเหลือ และเตรียมดูลูเอ็นให้พร้อมสำหรับการยกระดับสถานการณ์ สำหรับพวกเขาข้อมูลคืออาวุธทางจิตวิทยา ยิ่งแรงยิ่งได้ผล สองขั้วตรงข้ามนี้ไม่เคยเป็นเรื่องบังเอิญ ในสงครามยุคใหม่ข้อมูลคืออาวุธยุทธศาสตร์ มันไม่ได้แค่บรรยายความจริง มันกำหนดความจริง เรื่องราวแต่ละฝ่ายเคจะกำหนด ทิศทางเส้นทางลำเลียง ระดับความร่วมมือจากพันธมิตร และแม้กระทั่งขวัญกำลังใจของทหารในสนามรบ ขีปนาวุธลูกหนึ่งอาจทำลายอาคาร แต่ข่าวเพียงหนึ่งชิ้นอาจทำลายทั้งพันธมิตรได้ และในค่ำคืนโอเดสซานั้นสิ่งแรกที่ถูกทำลายไม่ใช่เรือไร้นามลำหนึ่ง แต่คือความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยของทั้งภูมิภาค เหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้โอเดสซากลายเป็นจุดพายุหมุน โอเดสซาไม่ใช่เพียงเมืองท่าธรรมดา มันคือจุดศูนย์กลางแห่งชีวิตของทั้งภาคใต้ ที่ซึ่งเส้นทางลำเลียงการเมือง และผลประโยชน์ระหว่างประเทศบีบเข้าหากันในจุดเดียว และเมื่อจุดศูนย์กลางเช่นนี้ถูกโจมตี ผลกระทบจะไม่เคยจำกัดอยู่แค่พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง เมื่อเชื่อมทั้งสามชั้น ชั้นผิวหน้าการทูตและอำนาจเร้นลับ ความจริงหนึ่งก็ปรากฏชัดว่า โอเดสซาไม่ได้ถูกโจมตีเพราะมันอ่อนแอ แต่มันถูกโจมตีเพราะมันสำคัญเกินกว่าจะปล่อยผ่าน เสียงสรุปดังช้าๆหนักแน่นราวกับสะท้อนในห้องบัญชาการลับ สามระเบิดในเวลา ห้าสิบสาม นาทีไม่ใช่แค่สามระเบิด แต่มันคือข้อความเชิงยุทธศาสตร์ เส้นเลือดของภาคใต้สามารถถูกตัดได้ทุกเมื่อ และเมื่อโอเดสซาสั่นสะเทือนทั้งกระดานทะเลดำก็สั่นตาม จากเคียฟถึงมอสโก จากอังการาถึงบรัสเซลส์ ทุกการประชุมความมั่นคงล้วนหมุนรอบคำถามเดียวกัน ค่ำคืนโอเดสซาคือเหตุการณ์เฉพาะหน้าหรือคือคำเตือน การเปลี่ยนแปลงเงียบๆทองเส้นทางเดินเรือ คำแถลงกำกวมทางการทูต และความผิดปกติในการเคลื่อนไหวของดาวเทียม ทั้งหมดชี้ไปยังสิ่งเดียว มีใครบางคนกำลังวัดปฏิกิริยา และมีใครบางคนกำลังเตรียมตัว และคอ เอช ไอ สุดท้าย ประตูเปิดสู่ตอนถัดไป ใครกำลังทดสอบใคร และนี่คือบทนำของการโจมตีที่ใหญ่กว่านี้ ซึ่งทั้งสองฝ่ายต่างกำลังรออยู่หรือไม่